สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวนะคะ ชื่อว่า Hilton Hotel ที่พัทยาค่ะ เราไปดูบรรยากาศว่าจะหรูหราขนาดไหน พอดีวันนี้เราจองบุฟเฟ่ไว้ช่วง ห้าโมงเย็นนะคะ บุฟเฟ่ที่นี่เขาเปิด ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่ม คุณสามารถจองก่อนได้เลยนะคะ ถ้าคุณจองก่อนก็จะได้โต๊ะที่ข้างนอกสามารถชมวิวได้ outdoor แต่คุณไม่จองก็ indoor ได้ค่ะ แล้วแต่ถ้าโต๊ะว่างคุณก็สามารถนั่งข้างนอกได้ ก่อนที่เราจะไปทานอาหารชั้นที่ สิบสี่ เราขึ้นมาชั้นที่ สิบหก ก่อนนะคะ นี่เราจะมาดูบรรยากาศชั้นที่ สิบหก นะคะ คือชั้น reception ข้างนอกจะเป็นบรรยากาศสวยมาก คุณสามารถนั่งดื่ม จะเป็น afternoon tea ก็ได้นะคะ ข้างนอกดูวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆของโรงแรมฮิลตันนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ ถ้าท่านใดมากับแฟนขอบอกว่าโรแมนติกมากๆช่วงเย็นนะคะ จะเห็นไฟวิวพัทยาสวยงามอลังการมากๆค่ะตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แขกที่พักในโรงแรมนี้เท่านั้นที่สามารถเข้าไปเอ่อว่ายน้ำในสระนี้ได้ แต่เราก็ ถ่ายวิวมาให้ ชมกันค่ะ หลังจากชมบรรยากาศชั้น สิบหก แล้วเราก็ลงมาชั้น สิบห้า แล้วลงบันไดเลื่อนมาชั้นสิบสี่เป็นห้องอาหารนะคะ
เป็นไงน้ำแบบ พี่เขาอะ
มาดูบรรยากาศห้องอาหารอันนี้ outdoor นะคะ จะเห็นวิวพัทยาสวยงามมากๆ เราก็จองไว้ เวลา ห้าโมงเย็นนะคะ จองเสร็จเรานั่งโต๊ะเรียบร้อย เราก็จะมาดูอาหารกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นผัดทะเลนะคะ ข้างในดูมีปลูค่ะ จำชื่ออาหารไม่ค่อยจะได้นะคะ ดูเอานะคะว่าอร่อยจะอร่อยขนาดไหน
คอหมูอบ กับแอปเปิลและสับปะรด อันนี้เป็นมันฝรั่งผัดกับซอสซิมิซูริหรือเปล่า อ่านไม่ออก ก็จะมีส่วนของก๋วยเตี๋ยวนะคะ ลูกชิ้นผัดไทย อันนี้ข้าวผัดไก่ โอ้ บะหมี่ผัดหมูแดงวิน่ากิน กิ่งเอาอะไร แล้วก็ซีฟู้ดก็กินได้นะกิ่ง สั่งซีฟู้ดสิ อันนี้เป็นปลาผัด สมุนไพร เอาไหม เดี๋ยวป้า เนื้อผัดพริกไทยดำ ผัดผักน้ำมันหอย กุ้งค่ะ
โซนนี้จะเป็นโซนซีฟู้ดนะคะ เป็นอาหารที่เขาปรุงแล้วและนำมาวางไว้บนน้ำแข็งนะคะ ก็จะมีหอยหวาน มีหอยแมลงภู่ มีกุ้งนะคะ สามารถเรียกทานได้ค่ะ มีกุ้งแช่ซีอิ๊ว แล้วก็หอยนางรมนะคะ คุณจับทานได้ไม่อั้น โซนนี้จะเป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ เมนูซูชิต่างๆ กินได้ไม่อั้น เช่นเดียวกันค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนของขนมปังนะต่างๆนะคะ คุณสามารถ เรียกทานได้จะเอาแบบไหนนะคะ
อินเดียข้าว แกงไก่อินเดีย อันนี้แกงมันฝรั่ง อันนี้ อาหารไทยอีสานก็มีส้มตำ ลาบหมู ยำทะเล แล้วก็ผัก อันนี้ก็จะเป็นส่วนชีสนะคะ
โซนของของหวานก็จัดเต็มและหลากหลายมามาก มีทั้งเค้กไอศครีมน้ำแข็งใสนะคะ คัสตาร์ดก็มีนะคะเค้กมะพร้าว
สวัสดีค่ะ
ผลไม้ พอเราตักอาหารแล้วเราก็มาวางที่โต๊ะ นั่งทานชมวิวของเมืองพัทยา ทะเลเมืองพัทยาสวยงาม เราก็นั่งจนห้าโมงถึงสองทุ่มนะคะ บรรยากาศช่วงทุ่มสองทุ่มก็จะประมาณนี้ค่ะ ท้องฟ้าสีคราม มีไฟสลัวสลัวที่ท้องเอ่อท้องทะเลสวยงามมากๆ